โอ้ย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  บักจอยบักจอย เว้ยเว้ยเว้ยไปแล้ว ว้า ว้า คือไปจังสั้นแล้วดิ โอ้ย โอ้ย คือไปจังสั้นแล้วเนาะเพราะว่าจะขอ โอ้ยแนวมาเลย นะครับแม่จอยทำพิษนะฮะ ฮะ แต่เนาะ ฮะ เขาว่าฮามากเขาว่า <laughs> เห็นเต็มๆเลย เราจะมาเปลี่ยนมุมฝั่งซ้ายบ้างนะฮะ ปวดเยี่ยว โอ้โห สุดยอดสุดยอด นู่น ลูกพี่บัวผม นะฮะ ลูกพี่บัวเล่นน้ำแล้ว เอ้าเขาบังซะงั้น เขาบังเราซะงั้น ลูกพี่บัวเราอยู่นั้นนะฮะ เอาแสดงว่าช่องใหญ่หยุดไลฟ์สดแล้วนี่ นะฮะ อุ้ยอุ้ยช้างไป โอ้โหยกล้อ ควานเสือไปดึง ประชาชนออกมานะครับ เพราะว่ากลัวว่าช้างเชือกนี้จะเตะฮะ ช้างเชือกนี้ตัวโตมากเลยเนี่ยโอ้โห big size ท่านผู้ชม เออ โอ้โหนี่ฮะหยุดไลฟ์สดใช่ไหมเมื่อกี้เฮ้ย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 หางนะหางนะ โดนแล้วเหรอ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนใครโดนบ้าง
ไม่มี
ฮะ มีใครโดนหรือยัง มีใครโดนหรือยัง มีใครโดนหางหรือยังโดนแล้วเหรอโอ้โห นี่เป็นไม่บอกก็รู้นะครับเป็น FC ครับผมเห็นเสื้อก็รู้แล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมาก ไปครับน้องวัวบาน เอาช้างจะกินน้ำเต้าหู้เหรอกล้วยทอดอ่ะ ช้างจะกินกล้วยทอด เออซื้อกล้วยซื้ออ้อยเลี้ยงเขา เออ ดูไอ้บัวเหรอ คือไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะครับเพราะว่า จะโดนหาง นะฮะคุณยายนี่ฟาดเอาพวกพวกพวก โอ้เป็นที่ฮือฮามากเลยครับ อย่าไปจับหางลูกจับหาง จะโดนเขาทำลูก เออ มีใครจะเอากล้วยให้บัวบานไหม ว้าย น้ำลาย เข้าไปครับเข้าไปครับผมไม่ต้องกลัวครับ โอ้โห นะครับ โอ้โหไปแล้วครับ ตามไปหาน้องบัวบานก่อน ยายก็โหดใช่ฮะยายด้านหน้าเนี่ยโหดมากเลย ฟาดน้องบัวบานฮะปกติมีแต่รังแกเขาครับวันนี้โดนเขารังแก ถูกเตะไปตั้งเช้าน้องบัวบานนะ ถูกพี่สีดอเตะไปตั้งแต่เช้า มาโดนยายเอาหางฟาดอีกครับ อ้าว ไปไหนแล้วโอ้เดินหนีมาแล้ว โอ้ไม่ใช่ ให้
อันนี้แม่อสุภาพนะครับ อันนี้
โอ้
เชือกนี้คือใหญ่มากครับแม่อสุภาพ
ปาดอสุภาพแม่ไหน
เป็นช้างสีดอลูกเขาแหละ ชื่ออสุภาพ
โอ้ โหตัวนี้ไงเหรอวะงามเหรอวะ
นิสัยก็สุภาพตามชื่อ
โอ้ ตัวโตมากฮะ
พลอยก็ดิ้นครับดิ้นใหญ่เลยพลอย
ทักซิโดแดงไงทั้งชุด ทั้งวันทั้งคืน โอ้ตัวโตมากเลย ครับเขาจะเดินแบบฮะ อย่างไร Elephant Thailand ป่ะ Elephant Thailand แมน ดูฮะ พระเอกบัวอยู่ข้างหลังเขานู่นคุมสองคนเลยนะพระเอกบัว จับงาครับไอสิทธิ์นั่งแล้ว นี่เจ๊นี่ครับเอาหางฟาดบัวบาน เอาหางฟาดน้องบัวบานครับ อันนี้เหรออันนี้ช้างพังนะฮะ เป็นช้างพังที่น่ารักมาก
แม่อสุภาพจังวะ
อันนี้มีก็เอายายมาบังไว้
เอาไหมยัง เอาไหมยัง
1,600
ออกมายังโอ้โหอะไรนี่
ยังไม่ออก โอ้โหสุภาพ โอ้โหอ้วนกว่าเจ๊ไพบูลย์อีกนะครับดูขาวอ่ะโอ้โห ขนาดนี้นี่เจ๊ไพบูลย์คงไม่กล้าทำหรอก สั่งเปลี่ยนเชือก อะไร ใกล้ถึงหรือยัง ร้อนไหมลูกสองช่องสลับกัน
รู้สึกว่า เมื่อยมือแล้วนะครับ
ถือจนเมื่อยมือแล้วท่านผู้ชม
ห้องน้ำอยู่ไหน ผมฝากได้ไหมถ้างั้นผมจะวิ่งไปห้องน้ำไปนึง
อะไรนะโอ้โหคนเดียวไลฟ์สองช่องพี่น้อง ดูนะฮะไลฟ์ช่องนี้ ก็มาไลฟ์ช่องนี้มุมกล้องเดียวกันครับ ผมจะแพนในคนละมุมนะ ผมจะแพน ดูน้องบัวบานนะฮะแล้วก็ดูแม่อสุภาพแล้วก็มาดูบัวบานต่อ ไอเสกมาแล้วไอเสกมาแล้ว บัวบาน โอ้คุณยาย FC บัวบาน โอ้ยตามบัวบานไม่ทันเลย ต้องขออภัยนะฮะท่านผู้ชม ตามไม่ทันแล้ว นานเห็นแต่บัวบานแดง ไปแล้วไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้ว โอ้โหคนเยอะมากนะท่านผู้ชม คนเต็มเลยนะครับ ตามบัวไม่ทันแล้ว ผมจะพยายามตามไม่ทันนะเอ้า มาต่อคุณยายสายโหดแล้วครับ โอ้ย ไปต่อตูดคุณยายสายโหดอีกแล้วโอ้ยเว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 ้ยเกือบไปแล้ว ไปเลยพี่ละอุ้ยระวังนะครับ โอ้โห เดินลัดไปอ่ะอุ้ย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 เดินตัดหน้าช้างไปเลย โอ้ระวังนะฮะระวังนะฮะห้ามเดินตัดหน้าช้างนะครับ อันตรายนะครับ โอ้โห ถ้าสะดุดนะฮะมาดูช่อง ช่องบัวบานแฟมิลี่ครับ จะไม่ค่อยสะดุดครับเอ้ยตามดากสร้างเขาเบรก บัวบานเดี๋ยวลูกบัว ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ดู ช้างเขานิสัยดี อ่ะ ไปเลยครับไปเลยครับเรา ขึ้นแซงไปเลยครับ โอ้โห ขึ้นแซงมาแล้วฮะ ขึ้นแซงมาแล้วครับท่านผู้ชม โอเคฮะสามารถไปรับชมต่อ นะครับอุ้ยเตะเตะอุ้ยเตะอุ้ย เห็ดสั่งหน่อยนั่น เตะสั่งว่าเตะพ่อยไหมว่าหันไหม อู้ นี่วะ นะฮะสามารถเข้ามารับชมได้ในช่องElephant Thailand ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะ move on ก่อน พักไปเข้าห้องน้ำชิงฉลองก่อน โอ้โหบัวบานต้องมีเดี๋ยวเขาเรียกเลยบัวบานบัวบาน 2,000 ท่านนะครับเข้าไปดูในช่อง Elephant Thailand ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขอ move on ก่อนขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ใช่ไหม บริการเยอะมากครับน้องบัวบาน